สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้แบบว่ามาไลฟ์ขายขนมถ้วยนะคะ เดี๋ยวขายขนมถ้วยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องของความสวยความงามมาแบ่งปันคุณสาวๆนะคะ หรือว่าท่านใดก็แล้วแต่ค่ะที่ในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพผิวนะคะ คือต้องบอกส่วนตัวแล้วนะคะ มีปัญหาหนักๆมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะ หรือว่าผิวที่มันแห้งกร้านนะคะ หรือว่า น้ำใต้ผิวไม่มีคอลลาเจนไม่มีนะคะ ทีนี้เนี่ย เนาะด้วยความที่แบบว่าเราก็ทั้งทำมาหากินทุกวันนะคะ เราก็พยายามเอ๊ะมันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนค่ะที่1นะคะต้องช่วยเรื่องของการดูแลผิวของเราได้ค่อนข้างเร็ว 2นะคะราคาต้องไม่แพงมาก อันนี้สำคัญมากนะคะในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ก็เลย มีคนแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นในส่วนของคอลลาเจนรูปแบบใหม่ที่มาในรูปแบบของเซรั่มนะคะ เป็นคอลลาเจนรูปแบบใหม่ที่มาในแบบฉบับของเซรั่มนั่นเองค่ะ คือในนี้เนี่ยมันจะเป็นเซรั่มนะคะ มันจะเป็นเซรั่มชื่อของเขาก็คือ VC นะคะ จากเยอรมันนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะลักษณะของเขาก็คือว่าจะเป็นตัวของหลอดคอลลาเจนแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ในแพ็คหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 หลอดนะคะ มีหัวไว้ให้เวลาแบบว่าเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าตัดส่วนหัวนี้แล้วก็ใช้หลอดนี้ใส่แทนนะคะ คือตัวนี้จะเป็นตัวของเซรั่มค่ะ นะคะ เป็นน้ำใสๆเลยนะคะ ที่สำคัญ ใครที่ไม่ชอบความเหนียว มันจะเป็นเหมือนน้ำเลยนะคะ เวลาทาลงไปจะเป็นเหมือนน้ำ แล้วก็ซึมเร็วนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของใครที่มีสภาพผิวแห้งกร้านนะคะ จะช่วยทำให้ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ก็จะช่วยให้ จางลงนะคะ แล้วก็รูขุมขนก็จะกระชับขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มลองใช้เหมือนกันค่ะ ก็ลองพิสูจน์กับตัวเองดูสักพักหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นขุยมากๆเลย พอใช้ไปสักระยะหนึ่งหมายถึงประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ เพราะเป็นเซรั่มนะคะ ก็ความชุ่มชื้นมีขึ้น ผิวไม่ค่อยแห้งแล้วนะคะ จุดด่างดำก็เริ่มที่จะจางๆลงค่ะ ก็เลยเอามาบอกต่อนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมัน ราคาไม่แพงมากนะคะ เหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้สาวๆที่หาเช้ากินค่ำน่าจะแบบว่าถูกอกถูกใจนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยราคา 100 บาทนะคะ เอามาบอกต่อเนาะราคา 100 บาทค่ะ นะ เดี๋ยวยังไงสนใจทักมาได้เลยนะคะ หรือก็เดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา เทสตัวของน้ำตัวของเซรั่มให้ดูว่าความใสความบางนะคะ หรือว่าความไม่เหนียวเนี่ย น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะ รูปกล่องเป็นแบบนี้เป็นในส่วนของเซรั่มคอลลาเจนนะคะ VC นั่นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ